Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand. Two hoes, ten toes, new guac, new bands, new whip, new chips, new kicks, Jackie Chan, she bad. Bad bitch, throw back. I just hit another lick and she be counting in my rest. And I be feeling hella rich, no Brian, hundred stack, about to make another hit, got bitch in my life.
นี่คือรายชื่อของเมืองมีคานายท่านโปรดดู
เหตุใดปีนี้ถึงไม่มีสายเลือดทาสอยู่เลย
นะนายท่านพวกเราไม่มีสายเลือดทาสอยู่ในเมืองมีคาแห่งนี้มานานแล้ว
โอ้ แต่พวกเราเดินทางมาที่นี่เพราะได้ยินข่าวเรื่องลูกชายคนเล็กของเจ้า
นะนั่นไม่เป็นความจริงลูกชายที่โง่เขลาของข้าได้ละเมิดกฎของตระกูลและได้ถูกข้าไล่ออกไปนานแล้วจะต้องมีคนที่พยายามใส่ความข้าแน่นายท่าน
เช่นนั้นหรือ ไม่เพียงแต่จำนวนคนในรายชื่อยังไม่พอ แต่ในรายชื่อพวกนี้ล้วนมีแต่อาชญากรที่เป็นพวกที่ใช้ไม่ได้ทั้งนั้น เจ้าเมืองมู่นี่เจ้าคิดว่าเจ้าแห่งนครท้องฟ้าเป็นคนที่เจ้าสามารถทำเช่นนี้ด้วยได้หรือ
นายท่านข้าผิดไปแล้วสิ่งที่ข้าพูดล้วนเป็นความจริงทั้งสิ้นโปรดอภัยให้ข้าด้วยโปรดไว้ชีวิตข้าด้วยแล้วข้าจะยอมไปกับพวกท่านแทนรายชื่อที่ขาดเองนายหญิง
แม้ว่าข้าจะไม่ใช่คนที่มีความสามารถอะไร แต่ข้าก็ยังพอรู้เรื่องยาอยู่บ้าง ข้าอาจจะเติมส่วนที่ขาดของรายชื่อได้บ้าง
เจ้าทำอะไรของเจ้ารีบออกไปจากที่นี่ซะ
ข้าอนุญาตให้เจ้ายืนแล้วหรือ จงคุกเข่าลงเดี๋ยวนี้
หยุดทำอะไรงี่เง่าแล้วกลับห้องของเจ้าเดี๋ยวนี้
เฮ้อเฮ้อนี่ก็เป็นเวลาสิบหกปีแล้วที่ข้าแต่งงานกับเจ้า ข้าไม่เคยคิดเลยว่าจะมีวันที่เจ้าคุกเข่าต่อหน้าข้า ตั้งแต่วันที่เจ้าเนรเทศเทียนหลาน ข้าก็อาศัยอยู่ที่คฤหาสน์ของตระกูลมู่ราวกับศพเดินได้ หากข้าอยู่ที่นี่ต่อไป ข้าก็คงช่วยอะไรเจ้าไม่ได้ดังนั้นข้าคิดว่าการที่ข้าไปกับพวกเขาคือตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับข้าแล้วข้าหวังว่าสิ่งนี้จะเป็นการแสดงให้ทุกคนในเมือง
นะ
เห็นว่าเจ้าเป็นเจ้าเมืองที่ยอมเสียสละได้ แม้แต่การจะต้องส่งภรรยาของตนไปยังดินแดนรกร้างก็ตามตระกูลเยี่ยซินนะน่าสนใจไม่เลวตกลงข้ายอมรับข้อเสนอ มู่หยวนฉานตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกเราไม่มีหนี้ที่ติดค้างกันอีกต่อไปแล้ว
ไม่นะเยี่ยอิงนายท่านดูห่วงใยนายหญิงจากใจจริงแต่ทูตสวรรค์พวกเขาก็แข็งแกร่งเกินไป แต่สุดท้ายเขาก็ใช้การกู้คืนความรุ่งโรจน์เป็นข้ออ้าง นางรักและจงรักภักดีต่อเขา แต่เขากลับทอดทิ้งนางไปแบบนั้น เขาเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับการรักษาตำแหน่งเจ้าเมืองเมคา และเขาก็เต็มใจเป็นหุ่นเชิดของนครท้องฟ้า สำหรับเรื่องนี้ข้าไม่มีสิ่งใดจะพูด และตอนนี้แม่ของข้าก็ถูกพรากไปจากเมืองเมคา และเราก็ไม่สามารถออกจากภูมิภาคนี้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต หากว่านางถูกส่งไปยังดินแดนรกร้างจริงๆแล้วแล้วก็การจะพาตัวนางกลับมาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกแล้ว นี่คือเหตุผลที่ข้ามาที่นี่เพื่อเล่าเรื่องนี้ท่านฟัง นายน้อยท่านรู้จักนิกายเทียนเหลียนหรือไม่ วิธีที่จะออกจากนครท้องฟ้าไปยังภูมิภาคอื่นมีอยู่สามวิธี นครท้องฟ้า วิธีแรกคือการเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของนครท้องฟ้าเพื่อให้ได้รับอนุญาตให้เข้าออกภูมิภาคอื่น วิธีที่สองคือการเข้าร่วมกลุ่มทหารรับจ้างระดับสูงจะได้รับอนุญาตให้ออกไปได้เฉพาะเมื่อได้รับภารกิจพิเศษแต่มันก็ค่อนข้างที่จะจำกัด วิธีที่สามคือเป็นศิษย์ของนิกายเทียนเหลียนที่เป็นหนึ่งในกองกำลังรบหลักของนครท้องฟ้า นิกายเทียนเหลียนอยู่ภายใต้การควบคุมของสำนักอื่นๆภายในนครท้องฟ้า ศิษย์ทุกคนที่ต้องการจะเข้าร่วมสำนักจะต้องผ่านการทดสอบของนิกายเทียนเหลียนเสียก่อน ถึงจะสามารถเข้าสำนักต่างๆได้